ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันอีกเคยนะกับช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นอ่า ชุด ดี บี ดี สองขีดสอง กับสองขีดสี่ ของที่เพิ่งออกใหม่นะครับก็คืออย่างละกล่องแค่ของใน deck เท่านั้นไม่มีของเสริมด้านหลังกล่องนะครับอ่ะ เราจะมาดวลกันให้ดู ถึงความแข็งแกร่งของแต่ละ deck ไว้ให้เลือกซื้อ เดี๋ยวหลังจากนี้จะถ่ายคลิป deck profile ออกมาแล้วอ่ะขอมาเยอะเหลือเกิน ของไม่มา
อืมอืมอืม
สวัสดีครับ
โอ้โหตายละ สอง
ห้ามาเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยทานดอ ลงเลย ชิคเก้นไนท์ จ่ายสาม Accel อ่าเกียวชิคเก้นไนท์ เฮียเปิดสาม
อัศวินไก่
โอ้ชิด โอ้ไม่ได้ขึ้นมือสบายอ่ะทิ้งไปก็แค่โมเด็กเล่นเดี๋ยวเพลิน
สตาร์สเต็ปคอดอ ลิสเต็ป พูดในอาหารโรเตอร์โรเซตน่าจะสาม
เฮ้ยมันตัวขี้โกงนะ
โกงตรงไหนเอ็กเซลจนหนึ่งเอง
โกงตัวที่มันตายมันอยู่เลย
อ่ะแต่หรืออะไรได้แข่งจนหนึ่งโอ้โห แท็กสิบ ไม่ทำอะไรจบเพื่อน
โกงที่ตายมันจริงเนี่ยแหละดอ ต่อเสร็จ เฟส อ่า อีกรอบนึงแก้ไขหน่อยแก้มือหน่อย ชิคเก้นไนท์เกียวชิคเก้นไนท์ เอาแล้วโอ้ชิต
ไม่ติดเหรอ
เอ้ยได้ใบนึง
เฮ้ยทำไมหนึ่ง
ใบนี้ แล้วก็เราเราจะทำการ จะเพลินดีกว่าจบแล้ว
ลาสเต็ป คอดอ ยูเฟส อืม
อยู่กันมาตั้งนานไก่ไม่ขันถ่ายคลิปปุ๊บไม่ขัน
ปกติดีดิ อ่า เชิญ
ทิ้งมัน
ความสามารถเป็นเชิญเปิดสี่
เปิดซี ไม่เจอ Excel เฮ้ยเจอว่ะ
อะไรนะนำเผาสับมายาหรือ Excel ใบพึ่งมือที่เหลือทิ้งทิ้งจริงเหรอไม่อยากทิ้งเลยแหละ
อย่างไรก็ได้มันติดหมดนั่นแหละไอ้ไอ้ตัวนั้นติดปะลีน
เออสับมายาสับมายา
ลีนติดดิ
เอาลีนลีนลีน
เอาไปทำไมวะ เอาเลย
แท็กสิบ
ไม่ครับ
ไม่ทำอะไรจบเทิร์น
อืม ดอเซต ดอเซตรีเฟส เออเราต้องเล่นบ้างแล้ว จ่ายสาม ลงเอลรอสฟอร์คอน อ่านบอกว่าเมื่อตีได้คอหนึ่งเม็ดแค่นั้นแหละ บี พี มันก็ไม่เยอะนี่นะ จัดเลยตีคอบูทได้คนหนึ่งเมตรแล้วก็เมื่อทำการคอบูทเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวนอนไป
ที่
เฟี้ยว
แฟตแฟตแฟต
มาดี
Excel
เออ
แต่สอง สี่พัน
โอ้ศูนย์แตก ได้จั่วด้วยเนี่ยได้จั่วหนึ่ง
ไม่จบเลย
เออ เทรน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้รับเลย
อ่าอ่าโอเคโอเค
รับเดี๋ยวไล่
เออเทรนเทรน
ซัดเต็ปคอดอ <laughs> รีเฟซมาแล้ว
แล้วเราได้จั่วจากตัวนี้
อ่ะ
ที่เวลาใช้เซลล์
อ๋อยังไม่จั่วนี่จั่วเพิ่มอ๋อทุกคนเลยเหรอ
เออ
โอ้โคขี้โกงเลย
เฟี้ยวไหม
มิน่าละมิน่าถึงโกง
ไม่งั้นไม่ใช่ master rare หรอก
อ่ามาสเตอร์โอ้ จะลืมละใครเป็นคนที่การวันนี้วะ <laughs> แล้วอยู่เด็กไหนไม่อยู่เลยนะ
ก็ยกเว้นสีเหลืองการ์ดไหน full art คือ master rare เอ้ยไม่ใช่ยกเว้นสีเหลืองยกเว้นดีว่า
อ๋อ <laughs> เปลี่ยนคอเปลี่ยนคอ
<laughs> นี่กว่านะมันพร้อมลงมาซิล
เจสี่เจสี่ บัง
เออ
เย่
ปรับเรื่องสองเท่าไหร่วะ
อืม ปรับอ่ะ
เฮ้ยใช้เรื่องสามนี่
เอาไปเลย
ก็ลืมมือ <laughs> นั่น
มัน Excel ฟรีใช่ไหมทางเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ Excel ฟรีแล้วก็ลงได้ฟรี
Excel เพื่อนคน โอเค Excel อะไรก็ได้ด้วยโคตรจับ
เออ
เออเสร็จตี
ไม่แฟด
อ่ะแฟต Excel
เออ
เดี๋ยววะเมื่อกี้เงียบแล้ว อ๋อนี่นี่ เดี๋ยว
เฮ้ยฟุตนิ่งนะ
ทำการ์ดด้วยโอ้โห
ทำการทำการ
โคตรเปรี้ยว
เออ เออเอาไปกันตายมา
จากนั้นไม่ลงอ่ะ
แต่แล้วแต่
แค่นี้
แค่นี้ ไม่จะมีอะไรปล่อยให้สองตัวนั้นตายทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันรู้เดี๋ยวกันรู้
ขอคุณมีรับไลท์
จบเทิร์นจบเทิร์น
ไม่ขี้ดอโอ้ very good refresh เดี๋ยวก็รู้เลย จากสามลงเกียวชิกิไนจากนอกมือ ขอสามารถมาลงจากนอกมือโดดเวฟ ฟรีหนึ่งใบที่เป็นถอดอิมเมจิ้งโดดอิมเมจิ้งเวฟอะไร โดดตัวนี้
โอ้ยสมาชิกเฮ้ยเป่งแล้วดิ
ให้มันปีก
<laughs> รู้สึกคุ้น ครับใครเขาขามันจะเล่นกับตัวนอน
มาแล้ว อืม ต้องเจอ ใจหนึ่งลง โอเค ไป อ่าตัวนี้มันบอกว่า มันทำอะไรนะมันลมร่างโจมตีถ้าทางซ้ายทางขวาเป็นเผ่ากรงเล็บวิหกหรือหมู่พมรเนี่ยทำลายสปิริตรูปแบบเสริมสภาพคู่แข่งหนึ่งตัวเพื่อส่งไลท์คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve
เพื่อลาก่อนมัน
บุ้ม ดึง life
เพื่อ
ไอตัวนี้ได้คอหนึ่งเม็ดด้วย
แฟตแฟตแฟต
มาดีครับ
Excel
อือฮึ
ใจสี่ใจสี่
คิว
อัดไปไล
เม็ดเดียวเม็ดเดียวไม่มีเจม
เอ้าอู้
ติเพน
ตาเฟสคอดอ เฟส ไม่ต้องยิงปืนรับตัวขวามะเขือ
เอ๋มันมีตัวซิลดิ การ์ดมันก็เขียมๆอยู่มีมีตั้งสองใบได้
ใจสี่ใจสี่
เออลืมบอกไปนะถ้าตัวเนี้ยถ้าจะลงฟรีจากเอฟเฟกต์อะ ถ้าไม่ใช่สีเขียวจะต้องนอน
รู้สึกปวดหัว
อ้าว ใบใหญ่ไม่ได้ด้วย ใบนั้นก็มีใบเดียวน่ะ
เศร้าใจแท้
ไอ้ไอ้ใบ Excel ไอ้เจ้าหญิงแอนโดรเมดาเมื่อกี้ก็มีใบเดียวน่ะ
จริงว่ะ จริงว่ะมันกล่องเดียวดีว่ะ
คือไม่น่าจะได้ออกแล้วล่ะ การ์ดไปเทสแล้ว
ตายแล้วกูตายแล้ว
ก็ได้เขียวอ่ะเน้นเป็น กรงเล็บวิหกนะ เอามาเป็นเน้นเด็กตีไวๆเน้นปั๊มคอแล้วก็ลูกตีลูกตีฟิวฟิวฟิวส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเน้นใช้
เสียสามเสียสาม หมดเซ็ต
ใช้งานท่าสุดยอดในการ ต่อกรนะครับก็คือ เล่น Excel นะครับ แฟต Excel รัวๆ
จะดูจากสภาพแล้วกล่องเดียวมันไม่พออ่ะ
ในกล่องเดียวมันไม่พอหรอก สามสามกล่องเท่านั้น
จบเถอะจบเถอะนะ
ดอ refresh เราต้องทำให้ตัวนั้นเปลี่ยนรอยนอนก่อน ลดเลเวล ลดเลเวลทุกตัวให้เหลือหนึ่ง เท่วะ โอ้ โอเค ตี skill ได้คอวายหนึ่งเม็ด จากนั้นนอน skill ตัวนี้เอาระเบิดตัวนอนเอ้ยไม่ตาย
นี่ตายอยู่สภาพเดิมจุดหนึ่งด้วย
เออใช่แล้วก็ยิง life หนึ่งเม็ดยิงอยู่
ยิงอยู่
ใช่ยิงอยู่
ก็สามารถจะมืออ่ะแต่ข้อสายจะเทคอะทิ้ง
เฮ้ยมือเหรอไม่ใช่นอกมือเหรอ
อะนอกมือเหรอ
มั่วแล้วน่ะ
ออกจากนอกมืออ๋อคนละตัวไอ้เหี้ยนึกว่าตัวนั่นไอ้นั่นเป็นโปรโมใช่ป่ะ
เออ ตัวไหนวะ
มันมีอีกตัวไม่เหรอ
อ๋อเออใช่มีแต่มันก็นอกมือเหมือนกันนะ
อ๋อ ตายแล้วเหี้ยแฟดแฟดแฟด
อือฮึ
แฟดอะไรวะ มันเกมมันเกมเดียว
เออมันเกมเดียว
กูจะเอาอะไรไปรอดไปเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไลฟ์แม่ง
ทำไมวะ โอ้ขอไม่พอ
จะเลินมากเลยกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนยังไม่ได้แฟดเลย
อยากจะแฟดเหรอแฟดเลย
แฟดแฟดแฟด นี่ไง กระต่ายจ่าสอง อัญเชิญที่เลเวลไหนดิ
สามเลย
เฮ้ยไม่ไม่เพิ่งคอเพิ่งคอ
ต่อเลย
อัญเชิญที่เลเวล อัญเชิญที่เลเวลสองวางคอเผื่อไว้เม็ดหนึ่ง <laughs> จากนั้นซิล เอฟเฟกต์คือควิกชิลนะเออ โอเคไม่แฟดอะไรใช่ไหม
ไม่แฟดแหละ
มันก็รับไรไปสิ
อะไร
ตียกขึ้นมือมายิงหนึ่ง life
ตาย
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ลองไปศึกษากันได้นะครับผมชอบสีไหนอยากเล่นกล่องไหนก็ซื้อมาลองเล่นดูนะครับ สามกล่องนั่นแหละโอเค อ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย